ครับ เราจะพามาดูเผือกที่เราจะแยกเอาไปปลูกกันครับ หลังจากที่เรา งัดเอาวงออกไปแล้วนะครับ เราจะพามาดูระบบรากกันครับว่า ระบบรากเผือกของเราที่ทำการ ทำแบบ PRM เอานำหัวเผือกไปแช่ น้ำโซคอน ไว้ครึ่งชั่วโมง ถึง1ชั่วโมง เราพามาดูระบบรากกันครับ นี่เลยครับนี่ เราจะพามาดูแบบ โอ้โหรากแบบแน่นๆครับนี่ผมงัดวงออกไปแล้วนะฮะ ดูระบบรากนะครับ นี่เราจะพามาดูระบบรากใต้ท้อง ซึ่ง หนาแน่นมากครับนี่ รากแบบแน่นๆครับ รากแบบแน่นๆขาวๆนะครับเห็นไหม ดูนะครับนี่ รอบวงครับ นี่ฮะเราได้งัดวงออกไปแล้วครับ เราไม่สามารถที่จะ ตอนเนี้ยผมไม่สามารถที่จะดึงต้นเผือกออกมาได้เลยคือระบบรากแน่นมากครับ รากเยอะมากๆครับผม เดี๋ยวเราจะทำการใช้มีดชำแหละครับ แต่เราก็จะชำแหละแบบระมัดระวังครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลูกเผือกครับผม โอ้สวยมากครับผมระบบรากแบบ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะลงแปลงเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม เดี๋ยวเราลงไปเลยแปลงเดี๋ยวเราจะถ่าย ให้ดูอีกทีครับขอบคุณครับ